ทำตัวติดรถ ท่านมาทีมสองหน้าพลิกซ้ายพลิกขวาลง พยายามตัดหลายๆพวงก็ได้ถ้าทอทีมเป็นแล้วก็ ทิ้งมาขี้ยาออกหอยเน่าเองเหรอ ตัดห่างให้น้อยเอง ม้วนลงเลย ตามจังหวะ ไม่สลับปีนมา พอเหลี่ยมมันได้เหลี่ยมแล้วก็ม้วยนอนลงไป นี่ถ้ามันโผล่มาบ่งามก็จิ้มออกจบ ตัดมาทวงไหนงามบ่แซ่บได้ยังอย่างเลย โอ้งามเนาะนอนไปลงไปตามจังหวะนั้น นี่มันโผล่มาก็ก่อยแต่งเอาทีหลังก็ได้ ง่ายครับถ้าหนุ่นเนาะ ต้องไปดิ้นอย่างมันนักขาดึงอยู่ที่เก่านะ ถ้าเขาเป็นแล้ว ที่ว่าสอนทิมสอนอย่างไปหลายๆคลิปนะครับ ถ้าเขาเป็นแล้วมันก็จะเข้าตาเข้าเหลี่ยมเขาคนเดียวมัน ไปไล่ได้ไปไล่ได้เนาะ นอนมีเขาไม่ได้อย่างนักละ คอยกอดมือสอดหน่อย นี่บางหน้าบางตาก็ตัดขวางไปหุ่นนี่ พยายามดึงใบดึงอย่างเรื่อยๆ นี่ก็ตามดัน หางม่วน อืม หาง ตั้ง นี่มันเป็นอีกแต่งขวาง โอเค